What if สมมุติว่า ถ้าเจ้าดูคลิปแล้ว ยังไม่ได้กดติดตาม ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะ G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  What's up everyone? Welcome to D J Ten Smith Channel. Yeah สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ ten cave House of Toys และนี่ก็คือ episode ครับผม What If ต้อนรับซีซั่นสองครับผม ซีรีส์เรื่องสุดท้ายปี สองพันยี่สิบสาม นั่นเอง เดินทางมาถึงสิ้นปีอีกแล้วนะครับ ปีนี้ เอ็ม ซี ยู ก็เรียกว่าจัดเต็มให้เราได้ดูกันเลยนะ ทั้งหนังแล้วก็ซีรีส์นะ ถ้าเกิดหนังเนี่ยเรื่องโปรดที่สุดปี สองพันยี่สิบสาม ต้องยกให้นี่เลย Guardians of the Galaxy Volume สาม ส่วนซีรีส์แน่นอนครับผม Loki Season สอง นะครับ และก็นี่เลยเรื่องสุดท้าย What If Season สอง Season หนึ่ง ก็สนุกมากๆ Season สอง ปีนี้ทิ้งท้ายช่วงคริสต์มาสนะครับ เริ่มดูได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง นี้นะครับ ทาง Disney Plus มาทุกวัน เก้า วันติดกันเลย จนถึงก่อนเขาดาวปีใหม่เลยนะครับ เก้า อี พี ด้วยกันนะจะมี อี พี หนึ่งเนี่ย อี พี วันที่ ยี่สิบสี่ Christmas Eve จะเป็นโฮเกนนะ happy เกี่ยวกับคริสต์มาสอะไรด้วยนะ ก็น่ารักมากเหมือนตอนปีที่แล้วเราก็ได้ดู Guardians of the Galaxy Holiday Special ช่วงคริสต์มาสปีก่อนหน้านั้นก็เป็นซีรีส์ Hawkeye ที่อารมณ์แบบคริสต์มาสซีรีส์และเป็น Marvel นะ ได้ดูนะช่วงคริสต์มาสมันก็แบบว่าเจ๋งเลยมาราธอนได้เลยนะสำหรับเทศกาลคริสต์มาสแล้วได้ดู Marvel แบบนี้นะครับ คราวนี้มาถึงเรื่องของเล่นครับช่องนี้นะครับผมวันนี้มี Funko Pop มี lego นะ มีทั้งแท้แล้วก็ mini figure lego จีนด้วย แล้วก็มี Cos Baby สอง ตัวอยู่ข้างหน้ารวมๆมาเลย คอลเลกชันไม่ได้เยอะมากสำหรับ What If นะครับซีซั่นสองยังไม่มีเลยนะ Funko Pop lego ยังไม่มีการปล่อยออกมา lego คิดว่าไม่มีด้วยนะครับผมเพราะว่ามี leak lego สองพันยี่สิบสี่ Marvel แล้วนะเหมือนจะน้อยมากๆ ส่วน Funko Pop ก็ไม่มีนะ เพราะว่าเหมือนมันไม่ได้มีภาพหลุดมีอะไรออกมาเยอะมีแต่ตอนนี้เป็นแบบภาพคร่าวๆ แวบๆ แล้วก็เป็นชื่อตอนแต่ละตอนออกมาประมาณนี้เลย เก้า อี พี เดี๋ยววันนี้จะพิเศษสมมุติว่า เดี๋ยวจะเอา mini figure ลองจัดตามชื่อดูว่า ลองจินตนาการดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับสำหรับ What If ทั้ง เก้า อี พี Season สอง นี้ เริ่มต้นที่ตัวแรกกับ Cos Baby Hot Toys ครับ Infinity Ultron ตัวนี้ได้มาตัวแรกเลยถ้าเกิดพูดถึงในซีรีส์ ตอนนั้นที่ดูจบปุ๊บ ชอบมาก เท่มาก หล่อมาก Infinity Ultron ตัวนี้ แล้วเห็นพอมี Hot Toys Cos Baby ปล่อยออกมาก็จัดทันทีไม่คิดมากไม่ลังเลเลยนะครับ สวยมากครับตัวนี้นะ Bobblehead แน่นอนเหมือนเดิมครับ เย่เดี๋ยวดูซิว่าซีซั่นสองจะกลับมาหรือเปล่า ตัวที่ สอง เลยครับ Cos Baby Hot Toys เหมือนกันกับ Captain Carter ของเรานะตอนนั้นก็เท่เหมือนกันนางโผล่มา เย่เจ๋งดีนะครับ แล้วซีซั่นสองนางก็จะกลับมาด้วยนะสำหรับ Captain Carter นี่เอาโล่ออกได้ด้วย ฟุบแล้วก็เอาไปเข้าชู ต่อมากันเลยครับผมนี่เลย เก้าเจ็ดศูนย์ What If Funko Pop Gamora with Blade of Thanos ครับ นี่ สมมุติว่า Gamora ได้เป็น Thanos นั่นเอง ใครอยากเก็บครบลายนี่เลยนะ แล้วก็ไม่ได้มีแค่ หก ตัวแค่นี้ด้วยนะครับ มันจะมีตัวอื่นอีกเพียบเลยนะลายนี้เป็น สิบ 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 ตัวเหมือนกัน เดี๋ยวแปะรูปให้ดูครับ นี่เลย ใครอยากเก็บลายครบครบ What If Funko Pop Season หนึ่ง นะครับ ประมาณนี้เลย สอง wave แล้วก็จะมีเป็น Marvel Corp เป็น The Collector ด้วยก็เท่เหมือนกัน อ่ะ เดี๋ยวไปแกะดู Gamora กันวุฟ Gamora ครับผมเป็น Thanos ว้าวอยู่นะ นี่ blade ก็เท่เลยนะครับ Double Blade แล้วก็ชุดสีทองแบบ Thanos แล้วก็สีเขียว Gamora ตัวนี้สวยดีแล้วผมก็มีเล่นแบบว่าเฉดสองสี fade fade มา เฮ้ย สวยอยู่แต่ต้องยืนบนฐานนะนี้เอ๊ต่อมาครับกับ เก้าเจ็ดหก Infinity Killmonger Funko Exclusive Sticker นั่นเองครับป่ะ let's go นี่เลยครับ Infinity Killmonger ครับผมแหมต้องจัดสินะเอริกของเรารอเลยแหละ ชุดก็เงาระดับหนึ่งนะ metallic นะครับสำหรับ Infinity Ultron แล้วก็หัวเปิดมากลายเป็น Eric Killmonger แต่ที่หัวสไตล์ Funko Pop สีมีลักลอกถลอกถลอกหน่อยนะ ถ้าเทียบกับ Cos Baby นี่เลย Infinity Ultron ฟุมฮ่าฮ่ายืนคู่กันแบบนี้ก็เท่ดีเหมือนกันนะ ดึงดึงดึงต่อมาครับผมกับ เก้าเจ็ดสอง ครับ Frost Giant Loki นะครับผมจาก What If ตัวนี้เคยแกะตอนซีรีส์รวมโลกีให้ดูแล้ว แต่เดี๋ยวแกะออกมาอีกทีหนึ่งละกัน Frost Giant Loki ครับผม นี่เลยบอกเสียดายตัวนี้ไม่น่าจะเป็น สี่ นิ้ว น่าจะเป็นพ็อปแบบ หก นิ้วตัวใหญ่ๆ นะ แต่เขาสวยงามนะครับ เป็นใส ๆผ้าคลุมนะ ตอนนี้อะไรเป็นโลกีก็เท่ไปหมดเลย ตัวต่อมากับ เก้าสี่หนึ่ง ครับ Zombie Captain America นะครับผมอีกหนึ่งตัวที่เป็นแบบไฮไลท์จากซีรีส์ What If ละนี่เลยครับแกะออกมาครั้งแรกเหมือนกัน ชุดก็เป็น Captain America มี shield ด้วยนะ แต่แบบ shield แบบแอบบี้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 ลงมาสี นี่แต่เพิ่งเห็นมีรูนะครับ แบบอารมณ์แบบซอมบี้ตรงจมูกตรงแก้ม แล้วก็มีฟันน่ะเออพ็อปส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีฟันแต่อันนี้ต้องมีเพื่อได้อารมณ์นะปล่อยทรงปล่อยสาย เฮ้ย เก๋ดีเก๋ดีนะ แล้วก็เหมือนว่า Funko Pop เขาทำเป็นแบบเวอร์ชันเนี่ย Marvel Zombie ออกมาหลายตัวเหมือนกันใครชอบก็ไปเก็บเวอร์ชันซอมบี้นะ Marvel กันได้นะครับ จากซีรีส์ What If กล่องต่อมาครับกับ แปดเจ็ดสี่ Doctor Strange Supreme นี่เลยฟุฟ wave นี้นะครับ มา จุ Doctor Strange Supreme ออกมาแล้วครับผม นี่เลยมากับฐานตั้ง ให้กำลังลอยปล่อยเวทอยู่เลยนะครับแบบนี้ ตามีลงสีม่วงๆมาเข้ากับชุด นี่เลยชุดของหมอแปลก น่าจะเจ๋งสุดก็คือตัว Levitian Cloak ของ Supreme ตัวนี้ นี่เลยดำตัดทอง แล้วก็ต้องแบบปกแหลมๆ ใหญ่ๆ ขึ้นมานะ อลังการดีเหมือนกันครับ อยากแอบไปเก็บ Doctor Strange ตั้งแต่ตอนภาค สอง และ Variant ให้ครบทุกตัวเหมือนกันนะ เดี๋ยวค่อยๆ ไล่เก็บไป อ่ะ คราวนี้เหลืออีกหนึ่งตัวครับ What if Funko Pop กล่องสุดท้ายครับสำหรับ Funko Pop เก้าร้อยยี่สิบแปด สติกเกอร์ Funko Exclusive นะครับ กับ The Watcher ตัวแสบที่สุดของเรื่องเลยนี่ครับ ไม่จัดไม่ได้ครับ ต้องมีครับตัวนี้ถ้าใครชอบ What If ตุ้มมาแล้วครับ The Watcher นะ ก็อย่างที่เรารู้กันไม่มีผมหัวโล้นก็หัวก็ง่ายๆเลยสีเรียบทาตาสีขาวมาเฉยๆ แล้วก็ชุดเป็นแบบชุดเกราะสีทองนะ ยืนอยู่แบบบนหินอะไรอย่างเงี้ยข้างหนึ่ง แล้วก็ผ้าคลุมเป็นแบบยางๆแข็งๆนะ แล้วก็ปกเป็นยางแข็งๆ นิ่มๆ สรุปแข็งหรือนิ่มหืม <laughs> นะ ก็ตามนี้เลยครับนะสีแอบไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ตามสไตล์ Funko Pop แต่มันต้องมีใช่ไหมล่ะกับเจ้า The Watcher เรียบร้อยครับ Funko Pop Cos Baby นะครับ What If มี แปด ตัวใน Collection นะครับ ใครอยากได้ก็อย่างที่บอกครับ มันมีหลายตัวเลยนะจากซีซั่นหนึ่งแล้วก็รอดูซีซั่นสองว่าจะมีตัวอะไรแปลกๆ ออกมาให้เราได้เก็บสะสมกันอีกสำหรับ Funko Pop คราวนี้มาถึงคิวของ lego กันบ้างครับ เซตแรกนี่เลย Hydra Stomper นะครับผมก็เป็น mech ออกมานะหนึ่งชุดง่ายๆแบบนี้ ต่อเล่นๆ สนุกๆ แต่ปกติแล้วเป็นคนไม่ค่อยชอบไอ้ lego mech นี่เท่าไหร่นะ คนที่เก็บสาย mech ก็ออกมาเยอะแล้วเหมือนกันสำหรับ Marvel ก็เก็บสนุกดีเหมือนกันนะตัวนี้ก็จะมี mini figure สาม ตัวแน่นอน Steve Rogers ที่ไม่ได้เป็นกัปตันอเมริกา <laughs> นะก็เข้าไปอยู่ใน Hydra Stomper ได้นะครับ แล้วก็มี Captain Carter เวอร์ชันนี้ที่เป็นชุดสีน้ำเงินนะแล้วก็เป็น Union Jack สีเงินเข้มๆแบบนี้ แล้วก็มี Red Skull ครับผมมาให้อีกหนึ่งตัวด้วยนะครับ และก็ lego อีกหนึ่งชุดครับ อันนี้เป็น Iron Man กับ Sakaarian นะครับ Iron Mech ตัวนี้ ตัวนี้ก็ถือว่าเท่เหมือนกันนะ แปลงร่างเป็นรถได้ด้วย แต่ตั้งแต่ต่อเสร็จมาแปลงตอนนั้นทีเดียวแล้วก็แปลงกลับเป็น mech วางคู่กับไอ้ Hydra Stomper ก็ไม่ได้แปลงเล่นอีกเลยนะก็เอา minifig ใส่เข้าไปในนี้ได้เหมือนกันนะครับผม แน่นอนมีโทนี่สตาร์กมาให้หนึ่งตัวหน้าเป็นนี่เลย เหมือนมี Friday อยู่ แล้วก็มี Valkyrie มาให้ หนึ่ง ตัวครับผมจากซีรีส์ What If แต่ตัวที่เป็นไฮไลท์เลยสำหรับเซตนี้ที่ขายดีก็เพราะว่า mini figure เจ้า The Watcher ตัวนี้นั่นเองนะครับ นะ lego แท้ทำออกมาสวยงามครับ พี่จีนเหมือนจะมีเวอร์ชั่นออกมาด้วยนะ แต่แปลกๆ ไม่ค่อยเหมือนตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้สวยแล้ว ต่อมาครับผมจาก Lego Minifigure ซี เอ็ม เอฟ ครับผมนะ เป็นซีรีส์ตอนนั้นที่ออกมาก็มี What If จัดออกมาด้วยนะ ก็แน่นอนนี่เลยเหมือน Funko Pop ก็คือ Gamora with Blade of Thanos นะครับผมนี่เลยเดี๋ยวเทียบให้ดูระหว่าง Minifigure Lego แล้วก็ Funko Pop กันหน่อยแบบนี้อ้างน่ารักเลย ต่อมาครับผมตัวที่ สอง ก็คือ Captain Carter นะครับ ชุดจะไม่เหมือนกับตัวเซตอันนี้ อันนี้จะเป็นแบบ Union Jack สีแดงไม่ได้เป็นสีเงิน อ่ะ แล้วก็มี Captain America Zombie นะครับ ของแท้หมวกจะเป็นแบบนี้ทรงนี้ แล้วก็จะมีเวอร์ชันของพี่จีน จะเป็นหมวกมีสายรัดคางแบบนี้นะ ตอนนั้นเคยเทียบให้ดูคนบอกของจีนสวยกว่าของแท้ครับ <laughs> และตัวสุดท้ายครับผมก็คือ Star-Lord King T'Challa ของเรานี่เลย ข้างในจะเป็น T'Challa ใส่หมวก Star-Lord เนี่ยทรงผมคนละทรงกันนะครับ นี่เลยอีกหนึ่งตัวจาก What If จากซีรีส์ ซี เอ็ม เอฟ มันจะมี Spider-Man ที่ใส่ตัว Levitation Cloak ของ Doctor Strange ด้วยนะ อันนี้เป็นของจีน อีกตัว ซี เอ็ม เอฟ หาไม่เจอไม่รู้ไปอยู่ไหน ตัวนี้น่าเป็นซอมบี้ด้วยนะ ก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับ แล้วก็ของพี่จีนเนี่ยเขาจะปล่อยออกมาแล้วเป็นกองทัพก็คือนี่เลย Marvel Zombie ตอนนั้นจาก What If เรียกว่ามากันเกือบครบทั้ง Avengers เลยนะ อันนี้ให้ดูกันคร่าวๆก่อนใครที่อยากได้นะ พี่จีนทำออกมาเยอะมากนะครับ เดี๋ยวปีหน้าอย่างที่บอกเรามี Marvel Zombie Series หรือยังไงนี่แหละ น่าจะมีเพิ่มมาอีกสำหรับแก๊งซอมบี้ของ Marvel อีก สอง ตัวครับผม Infinity Ultron Minifigure ครับ ตัวนี้จะเป็นงาน custom อาวุธเกราะหมวกเนี่ย ก็คือจะมีน้องคนหนึ่งในกลุ่ม lego จีนนะ เขาก็จะ ทรี ดี Print ทำสีออกมาขาย แล้วก็เราเอามาใส่ Ultron เอง สักพักหนึ่งก็มีพี่จีนทำออกมาครับ ก็ครบชุดเลยแบบนี้นะ ก็สวยคนละแบบนะ มีหน้ากากเปิดปิดนู่นนั่นนี่อะไรแบบนี้ก็ถือว่าเจ๋งดี lego แท้ไม่มีนะ ต้องเก็บ custom หรือว่างานจีนนี่แหละสำหรับ Infinity Ultron และสุดท้ายครับตัวนี้ก็เป็นงาน custom นะครับผม เป็น Supreme Strange Minifigure จีน แล้วก็มีน้องคนนี้ปั้นตัวผ้าคลุมนี่เลยนะ กับหนวดมาให้นี่ครับ แบบนี้ปล่อยพลังกันเต็มที่อาวุธกันเต็มที่ นี่เลย Supreme Strange ตัว Funko Pop นี่ยังไม่มีหนวดเลยนะ เออ แต่ชุดเชิ้ตนี่แจ๋วเลยครับ Supreme Strange ตัวนี้ เอ๊ เอาละครับ นี่ก็คือ lego นะครับ แล้วก็ mini figure จากซีรีส์ What If นะครับซีซั่นสองจะมีมาเพิ่มไหมก็รอดูกันต่อไปนะ พร้อมแล้วเดี๋ยวจะลองดูนะครับผมนี่เลย เก้า อี พี ซีซั่นสองนะ มีตอนอะไรบ้างนะ mini figure หน้าตาอาจจะเป็นแบบนี้ประมาณนี้เดี๋ยวลองสมมุติว่าให้ดูครับ What If Season two Hey Nova ว่าไง ขอฉันเข้า Nova Corps หน่อยสิ Welcome to Nova Corps แต่แดน อี พี ที่ สอง ครับผม Peter Quill Attack Earth Mightiest Heroes แต่อาจจะไม่ใช่ Avengers ก็ได้นะ นี่ก็คือ Avengers Original ทั้ง หก Peter Quill ไม่ใช่ Avenger นะ Peter Quill คือ Guardians of the Galaxy จะมาลุยนะ What If ชอบมีอะไรแปลกๆ ก็รอดูกันครับ อี พี ที่ สอง อี พี ที่ สาม ครับ What If Happy Hogan Save Christmas Save จากใครอ่ะ ใครจะมาทำลายคริสต์มาส แต่นี่มันดิสนีย์นะ ถ้า Universal ก็คงมีเจ้า The Grinch มา แล้ว Happy Hogan ก็อาจจะไป save คริสต์มาสจาก The Grinch หรือว่า Happy Hogan จะกลายเป็น โอ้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  I am Hogan Happy <laughs> อี พี ที่ สี่ ครับ What if Iron Man crash into the Grandmaster น่าจะหมายถึง Grandmaster จาก Thor Ragnarok คนนี้นี่แหละ เขาอยู่ดาวอะไรนะ Iron Man ขึ้นไป crash ทำอะไรอะ Crash Party ของ Grandmaster หรือเปล่า <laughs> ระวังโดนตัดผมนะโทนี่ อี พี ที่ ห้า ครับ What if Captain Carter fought the Hydra Stomper ถ้าเกิดจะสู้กับ Hydra Stomper Captain Carter ก็จะต้องเจอกับสตีฟโรเจอร์นะสิ ใช่ไหม ต้องมาขับ Hydra Stomper ถึงจะสู้ได้ ฟึบแล้วจะสู้กันทำไมอะ อี พี ที่ หก ครับประหลาดสุดเลย ชื่อว่า What if Kahhori Reshape the World มีใครรู้จักคาโฮริหรือยัง คนนี้เลยครับ เอ็ม ซี ยู สร้าง Marvel Superhero ขึ้นมาเองครับผม เป็นอารมณ์เหมือน American Indian หรือว่า Native American Indian แดงของเรานั่นเอง ยังไม่มี mini figure อะไรมาเล่น แต่ภาพที่เห็นตอนแรกเลย แล้วเป็นดิสนีย์ก็ทำให้นึกถึงคนนี้ทันทีตึดึงโพคาฮอนทัส <laughs> เดี๋ยวมาดูซิว่าจะ shape the world ยังไงกับซูเปอร์ฮีโร่คนใหม่ของเราคาโฮริ อี พี ที่ เจ็ด ครับ What if Hela found the Ten Rings Hela ไปเจอ Ten Rings เหรอ โห ตอนเนี้ยน่าดูมากนะทะเดนแล้วนางจะเอาพลังไปสู้กับใคร เซอร์เทอร์เหรอ หรือยังไง แอสการ์ดไม่อยู่แล้วนะจ๊ะเฮลาจ๋า <laughs> ตอนที่ แปด ครับผม What if Avengers Assemble in sixteen oh two Avengers รวมตัวกันปี หนึ่งพันหกร้อยสอง Marvel Comic ยังไม่เกิดเลย <laughs> จะเป็นยังไงอันนี้น่าสนใจเหมือนกันนะ ถ้าเกิดเป็น Original Classic Comic เลยใช่ไหม Iron Man พี่ Thor Hulk Hank Pym Ant-Man แล้วก็ The Wasp แค่นี้เอง แล้วปี หนึ่งหกศูนย์สอง จะเป็นยังไงรอชม อี พี แปด และ อี พี สุดท้าย อี พี ที่ เก้า What if Supreme Strange Intervened Strange Supreme Intervened แทรกแซง Intervene อะไรอีกล่ะ คราวที่แล้ว Intervene ยังไม่พออีกเหรอซีซั่นหนึ่ง แล้วมาปิด อี พี เก้า ด้วย เออ รอดูกันต่อไปแล้วกัน อืม เอาละนี่ก็คือเรื่องสมมุติซีซั่นสอง อยากจะสมมุติอะไรก็สมมุติกันไป แต่อย่าลืมกด Subscribe ให้ djtensmith ด้วยนะ ไปละ Peace.